ไปนั่งดูกันได้เด้อไปไปนั่งดูกันนะอ่าใครอยากดูเออ เออ อ่ะเชียร์ติดอ่ะเชียร์แล้วติดเสา รูดเสาดิตัว วันที่หนึ่งตัวก็รูดเสาซะงั้น what the fuck <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับผม พี ที Channel นะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Anime World Tower Defense วันนี้ผมขอนับเป็นวันที่หนึ่งในการเล่นนะครับผมซึ่งผมมันบางทีผมก็ เอ่อจะเรียกว่าไงดีอะมา test มั่งมา test ตัวละครลง story ไปครั้งหนึ่งแล้วนี่คือตัวเอ่อจาก เอ้เมื่อกี้นี่คือตัวจาก Fate Grand Order ผมจำชื่อไม่ได้ ส่วนนั่นคือ ตัว Fate จาก Grand Order ของเอ่อที่จริงใน anime ก็มีนะของ Fate Apocrypha ไปนั่งดูก็ได้ นะครับ ไปนั่งดูก็ได้เด้อไปไปนั่งดูกันนะอ่าใครอยากดูเออ เออ อ่ะเชียร์ติดอ่ะเชียร์แล้วติดเสา รูดเสาดิตัว วันที่หนึ่งตัวก็รูดเสาซะงั้น what the fuck <laughs> โอเคนี่นารุโตะนารุโตะยิ้มมาเลยนะฮะมาเรา เราเราเลิกกันเลย พูดไม่ทัน <laughs> ผมชักพูดไม่ทันตอนที่ผมขยับตัวละครวะ เอ่อเอาไหนดีเอานี่แล้วกันนี่ด่านนี่ story อ่า story เอ่อเริ่มเลยแล้วกันเนาะไปอ่ะ อ้าว อ้าวเฮ้ย อ้าว what <laughs> what เดี๋ยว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 แล้วทำไมฉันติ้งออกวะเข้าใหม่ดิ เออ เออเรียบร้อยติ้งออกสองรอบ very good นะฮะ มาเรามาดูกันเลย อ่าทุกคนดูนี่นี่คือหน้าต่างดาวน์โหลดเขาก่อนเข้าเกมนะครับผมก็แบบตึงๆไปนะครับทุกคนนะ มันมันเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเลยผม Anime World Tower Defense นะครับผม อ่าวันที่หนึ่ง เจ หนึ่งนี้เริ่มมามีเนื้อเรื่อง story ลง story ด้วยนะฮะทุกคนนี่ map มัน ก็ก็ดูดีอ่ะมันไม่ได้แบบเออใหญ่ ใหญ่ใหญ่แบบเลอะเตอร์อะไรมากแต่มันก็แบบพอดีอ่ะเอาง่ายๆกระทัดรัดดีอ่ะวางไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย วางตัวเอ่อตรงนี้แล้วกันสามร้อยเองถูกถูกมาก อิตาโดริยูจิเนี่ย ถูกเกิน สามร้อยฮะ ตอนแรกอยากวางโกคูนะแต่ไม่เอาดีกว่าวางตัวถูกๆดีกว่าเรา มีชนะท่าแพ้ท่าด้วยอ่ะ ที่ผมไป test มานะ test มานี่คือเล่นจริงแล้วมาครับผม ต่อไป วางเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งวางไปติดเออเรียบร้อยเออสองตัวไปดิ เคลียร์ wave เคลียร์มีช่วงเช้ากับเอ่อกลางวันกับกลางคืนกลางวันนี่คือแบบ ให้เวลาเราแบบนั่งฟาร์มนั่งแบบเอ่ออะไรนะนั่งอัพตัวละครอะไรประมาณนี้ เคลียร์เป็น wave ๆไปเอาง่ายๆเกมนี้ฮะชิวๆผม story มันชิลมากนะถ้าหากคนเล่นเป็นอ่ะ ผมยังเล่นไม่เป็นนะมือสมัครเล่นอยู่นะฮะใครที่ เอ่อเห็นคนเขาแบบโอ้พี่แค่สองสามวันที่เขาเปิดให้เล่นคือแบบเขาเล่นกันเก่งแล้วเออตูรู้แต่ตูไม่เก่งไง <laughs> เห็นใจตูมั่งตูเก่งแค่ แค่ออสตาให้เห็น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 นกก็เห็นแต่ก็ ริมพันโทษโทษ <laughs> เกือบน้ำลายไม่ทันเอาเอากันเข้าไปเอา เออผม โอเคเห็นอกเห็นใจกันบ้างนะทุกคนนะเออแต่ที่สุดตูก็พูดแบบปกติได้ก็ทีนะโอ้โห อุ้ย lag เลย เอฟเฟกต์แอนิเมชันทำไมมัน lag จังวะ ทำไมผมรู้สึก lag นะฮะทุกคนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อัพนั่งอัพนั่งอัพนารูโตะแล้วกันนะฮะ อืมชิวๆไปทุกคน เอานารูโตะไปโอเคกลางคืนไปกลางคืนที่เจ็ดไปโอเคสวย very good ยังอัพไม่ตันเลยนารูโตะ ตีไปนารูโตะ ตีไปลูก ถ้าหากลูกไม่ตีก็ก็ไม่มีอะไรให้ตีแล้วตีไปโอ้ ตีไปตีไป ตายบ่ไม่ตายเว้ย <laughs> มันไม่ตายเว้ย วิ่งฉิวเลยไอตัววิ่งเนี่ย อ้าว ไอตาโตริ วางนารูโตะเพิ่ม คืนที่แปดแล้วเหลืออีกสองคืน มันมีทั้งหมดประมาณสิบคืนนะครับผมจากที่ผมนั้นไปนั่งเทสมานะฮะ ตีไปทุกคนตายยังตายเถอะ ไปจิบเป็นใจให้ตูมั่ง มันยังไม่ตายเออ ตาย ไม่ตายเฮ้ยบอสถึกกันไปมุ้ยถึกกันไปแล้วผมตายเถอะตายยังยัง โอ้เคลียร์ว่ะ Good job man โอเค มันแปลไทยบ้างบางทีก็ไม่แปลไทยบ้างเว้ย จิ๊กซอจิ๊กซอมาทำอะไรวะ <laughs> เอาจิ๊กซอมาทำอะไรอะ ถ้าตูมานั่งต่อจิ๊กซอเล่นเหรอ <laughs> เอ๊ะหรือว่ามันเป็นเพชรวะ มันหรือหรือมันเป็นแบบเพชรไว้สุ่มกาชาวะถ้าหาจิ๊กซอไว้สุ่มกาชาก็โอเคผมก็ไม่ได้ว่าเสียหายอะไรเลเวลสอง อ่านี่มีตัวละครจากบัดดี้ไฟด้วยทุกคนบอกแล้วว่าบัดดี้ไฟนั้นเก่งมากหมายถึงถึงถึงเกมการ์ดเกมนะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวละครในนี้ อ่าสุ่มตัวอิจิโกะแล้วกันไปเลยอิจิโกะปะไคโด ปะไคโร ฟันไปนี่ เออ โอ้ทุกคนผมได้เอ่อ เปจิต้าซูเปอร์ไซยาก็อดว่ะ เฮ้ยเจ๋งเลย เออเมื่อกี้นี้ที่ตูชะงักไปเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เพราะแบบจำชื่อมันไม่ได้โทษที ไอซันจิไปด้วยเว้ยเอาเนกุเข้ามาใส่แล้วก็เอาตัวอะไรเข้ามาใส่ดีวะ เออ เอาตัวอะไร นอกจากซูเปอร์ไซย่า โอ้ยเรียกชื่อลำบากเบจิต้าเบจิต้าก็อตเออ จะจะเรียกชื่อมันก็ลำบากอะใส่นี่มาด้วย ตัว main หลักผมเลยฮะในใน All Star ครับผม ยูโนฮะ ไอตัวไอ ไอตัวที่ได้ทุกรอบในการสุ่มกาชา ตู้ไหนที่มียูโนะแม่งออกตลอดครับผมยูโนะอะคือตึงมากยูโนะผมบอกแล้วผม แบบยูโนะคือแบบ the best อะ the best ในความการชาอืม ไม่แน่วันที่สองผมอาจจะนั่งใส่โค้ดเล่นก็ได้ <laughs> วงกว้างของเบจิต้าวะเอาเอายูโนะ อะไรอ่ะ ฮะ แรงไม่สูงไม่สามารถโจมตีได้ what the fuck เอ้าไอเกมหานี่มันใช้แรงใช้แรงเป็นตัวตัดสินเหรอ อ้าวเชียละอ่าวางตัวอะไรได้ไหมเนี่ยอิตาโดริไม่ใช่ตัวตัววางดีกูไปแล้วนั่นน่ะเอากดผิดโทษ เชียผมกดผิดเนาะ เชียละ แตกว่ะป้อมตูแตกแน่ๆไม่รอดแน่ๆวางเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน วางตรงไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เอามันเดินไปไกลแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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  วางเอ่ออิตาโดริตรงนี้เออ ยูโนยูโนยูโนวางได้ป่าวะ อยากวางยูโนอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิยูโนผมวางไปแล้วนี่ <laughs> ถ้าหากยูโนวางไปแล้วก็หมายความว่าเอ่อไอ้ก ยู อาร์ ของผมก็ หมายความว่าซุเบจิต้าซูเปอร์ไซย่าก็อดของผมนั้นก็ใช้ไม่ได้ดิเวน กรรม <laughs> เวนกรรมคือเศร้าเลยอุตส่าห์หยิบตัวเทพๆหล่อหล่อเท่มาไร้ประโยชน์ซะงั้น ไปมาตีไป wave wave คือเช้า wave คือเจ็ดไปครับ wave คือเช้า wave wave เช้า wave คืนโอเค wave เช้าเจ็ด wave เช้าคืนเจ็ดโอ้ my god คือคือมอนมันสบายจับผมจนจนต้องมานั่งพูดให้พวกคำพวกนี้พูดอะ ไม่ใช่มันชิลมากเลยนะใช้แค่เด็กกูสีตัวเองอะแค่ชิลเกินไปเปล่า ชิลเกินไปมั้ย มันมันชิลมากเลยอะตัวอยากจบแบบ speedrun อะทำไงอะ มาตรงมาตรงนี้ซิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว นี่วางตรงนี้เลยทุกคนโอ้ยโอ้ยบักบักบัก เอาวะนั่นไงผมลงวางเบจิต้าดูใช้ไม่ได้จริงด้วย เบจิต้า ไม่นะ Stand alone ทุกคน Stand alone ไม่ใช่ไม่ใช่คือยังไม่จบกับ Stand alone เนาะ บอสมา ตัวตบ ตาย ไม่รอดเอ๊ะบอสตัวเดิมปะวะ ตัวเดิมไม่ใช่ฮะเอาตัวตีตัวบอสตัวเดิมไปเนี่ยเอาเวรกรรมละอ่า เตือดตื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 ดอ่าเคี้ยว ให้ตามมาสองพันครับผมตึงๆไปโอเคฮะ เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็จบกับเพียงเท่านี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมนั้นเจ็บคอคอแหบเสียงแหบเพราะตูนั่งเล่นมุกรอข้ามเวลาฉาก cutscene อะไรต่างๆนะฮะเพราะ wave clear ด้วยนะฮะตอนนี้ตูก็แบบเอาง่ายคือเสียงตูไปแล้วนะฮะทุกคนนะเนื่องแต่หากถามว่าทำไมตูยังมีเสียงพูดอยู่นะฮะ เอ่อมุสุรุจะเข้าออกนะครับผมก็เลยยังมีเสียงพูดอยู่ไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะแล้วตูก็หมดมุกการเล่นแล้วนะครับผม วันที่หนึ่งของการเล่น Anime World Tower Defense ก็เพียงเท่านี้ผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์และกดติดตามไปตูด้วยนะครับผมบายฮะ